การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ
ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไพ่ที่ได้ใบแรกเลยเนี่ยจะเป็นไพ่งัดข้อ ระวังเรื่องของความขัดแย้ง ความคิดที่ไม่ลงรอยกัน อาจจะเกิดกับคนรักของเราหรือคนใกล้ตัว พี่น้องเพื่อนฝูงของเรามีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าได้ไพ่วิญญาณกอดหญิงสาวอยู่เบื้องหลัง อาจจะมีความเครียดมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือสิ่งที่เป็นหนี้สินต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ต้องรับผิดชอบ สถานการณ์แบบนี้นะครับจะต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะครับ พยายามข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งแหละ แล้วเดี๋ยวเวลามันผ่านไปนะครับ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้น พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวจะมีความรู้สึกหงุดหงิดใจครับ ไม่ได้ดั่งใจกับเรื่องราวอะไรบางอย่าง มันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะมีขัดใจกันบ้างแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร เดี๋ยวคุยกันดีๆ ปรับความเข้าใจกันมันก็จะโอเคขึ้นครับ พ่อแม่หรือคนในครอบครัว ช่วงนี้ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของเงินที่มันขาดมือไปบ้าง อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดแบบไม่ทันคิด ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ เรื่องที่ไม่คิดว่ามันจะเสียมันก็ต้องเสียไปที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีเรื่องเสียเงินนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวนะมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนไว้ว่าอยากจะทำได้ไพ่เด็กนั่งเครียดอยู่ในเงามืดๆไพ่ใบนี้นะครับไพ่ที่มี energy ในเชิงลบ ถ้าคิดจะเริ่มต้นทำอะไรตอนนี้นะไพ่แนะนำเลยครับชะลอโครงการไปก่อนดีกว่า ถ้าฝืนทำตอนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเกิดความเครียดเกิดปัญหาแน่นอน ให้รอดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอจังหวะเวลามันดีกว่านี้ เริ่มต้นตอนที่ดวงชะตามันเหมาะสมมันจะส่งเสริมให้เกิดผลดีมากกว่านี้นะครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือน สถานการณ์การทำงานค่อนข้างดีครับ มีโอกาสได้แสดงผลงาน หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า ซึ่งมันก็จะส่งผลให้งานของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีกิจการเป็นของตัวเองได้ไพ่ที่ดีมากๆครับ เป็นไพ่รับปริญญา งานที่คุณทำเนี่ยมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกลเลยครับ ขอเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องมีความมุ่งมั่นพยายามอย่างต่อเนื่อง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองอยู่ใกล้แค่เอื้อมเลยครับ ความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนละหองละแหงกันบ้าง มีการขัดใจกันแบบเล็กๆน้อยๆแต่ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหนครับก็อาจจะทั้งคู่เนี่ยก็ยังดูแล take care กันไม่ทอดทิ้งไปไหนนะครับความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะครับการจะเริ่มคบหากับใครเนี่ยต้องดูดีๆนะเพราะคนที่จะเข้ามาตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่โอเคสำหรับเราเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มาส่งเสริมเราอาจจะนำพาความทุกข์ความเครียดกลับมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าช่วงนี้ถ้าโสดได้ให้โสดไปก่อนเลยครับรอจังหวะดีๆกว่านี้เดี๋ยวค่อยมีแฟนจะดีกว่านะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการเรียนถ้าใครมีความคิดมีความกังวลว่าเราจะเรียนจบไหมจะเรียนสำเร็จไหมขอให้มั่นใจเลยนะครับว่าอนาคตในเรื่องของการเรียนเนี่ยดีแน่นอนเพราะไพ่ที่ได้เป็นไพ่การรับปริญญาในเรื่องของการเรียนเนี่ยไม่มีไพ่ไหนจะดีไปกว่าไพ่ใบนี้อีกแล้วครับไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จความสมหวังการได้รับมอบสิ่งดีมีอนาคตที่ดีถ้ายังสงสัยกับอนาคตอยู่นะครับไพ่ใบนี้ตอบได้เลยครับว่าเรียนจบแน่นอนสำเร็จแน่นอนขอแค่มุ่งมั่นตั้งใจอย่าเกเรอย่าติดเที่ยวมากจนเกินไปนักถ้าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตสนุกเกินไปก็เริ่มต้นกันใหม่ครับไม่เป็นไรมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังกับชีวิตกับความฝันกับสิ่งที่เราชอบอนาคตที่ดีรอน้องๆอยู่นะครับ ในเรื่องของโชคลาภถือว่ามีอยู่บ้างครับแต่ว่าไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่อะไรนะอาจจะแบบเป็นโชคแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ใครชอบเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะดูว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเขาเล่นอะไรกันเราก็เล่นตามๆเข้าไปนะครับดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่ตำรวจล็อกล้อถ้าจะถามในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้บอกได้เลยครับโอกาสค่อนข้างน้อยพอไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นเรื่องของการติดขัดการหยุดชะงักอยู่กับที่อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นในเรื่องนี้สิ่งที่จะต้องระวังจะเป็นเรื่องของการเงินครับอาจจะมีสะดุดหรือว่ามีความฝืดๆเพราะว่าได้ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โชคลาภก็มีพอสมควรครับถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เล่นตามๆเข้าไปมีโอกาสที่จะได้อยู่ครับส่วนเรื่องงานได้ไพ่ดีมากๆเลยครับทั้งในส่วนของมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เจ้าของกิจการมีแนวโน้มที่ดีทั้งคู่ครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่รับรองว่างานของคุณเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนตบท้ายนะครับในเรื่องของการเรียนได้ไพ่ดีแบบสุดๆไปเลยเป็นไพ่การรับปริญญาใครที่รู้สึกวิตกกังวลเครียดกับการเรียนบอกได้เลยนะครับว่าตั้งใจเรียนให้เต็มที่แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีเรียนจบสำเร็จตามที่เราหวังตั้งใจอย่างแน่นอนครับหมอดูอินดี้ฟันธงครับ